อันนี้เป็นรูปถ่ายของพี่ยิ้มตอนอยู่ป หก นะคะเนี่ย ผมหน้าม้า พี่ดื้อเรียนฟรีนะคะ แล้วก็หนังสือก็ไม่ได้ซื้อยืมเรียน เพราะว่าพวกเราทำงานจ่ายภาษีให้รัฐบาลนะคะ ไปแล้ว backpacker
นั่งมองลูกแบบนี้ก็รู้สึกใจหายนะคะ เพราะว่าเหมือนมีความรู้สึกว่าเหงา ตอนนี้แม่ดื้อซื้อของเสร็จแล้วก็เก็บบรรยากาศในเมืองมาให้ดูนิดนึงนะคะ แม่ดื้อจะทำกับข้าวเอ่อเลี้ยงเพื่อนแล้วก็เลี้ยงฝรั่งสามีเพื่อนนะคะ ก็เลยต้องข้ามมาซื้อกับข้าวค่ะ แม่ดื้อก็เตรียมเอาอาหารฝรั่งไปตั้งที่โต๊ะให้แขกฝรั่งทานกันค่ะ อาหารคนไทยเสร็จแล้ว
เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวเนื้อพ่อไม่ใส่ถั่วนะพี่พอง
เดี๋ยวกูไม่เต้นด้วยนะ
ตอนนี้ก็อิ่มกันแล้วนะคะ นั่งคุยท้องยุบอยู่กันดึกเลยนะ ก็เกลียบปากหม้อนะคะ แล้วก็มีสาคูไส้หมูนะคะ เพื่อนก็อยากลองทำบ้างนะคะ ก็ให้จัดให้จัดกันเลยค่ะ เต็มที่เดี๋ยวจะได้ไปเป็นแม่ค้านะคะ ส่วนลูกที่แตกอันนี้เราก็จะกินกันเองเลยแบ่งกันกลับบ้านค่ะ
ให้มันเท่ากันนะ เดี๋ยวไปทะเลาะกัน
ตั้งแต่กลับมาจากเมืองไทยนะคะ พี่ดื้อก็กิจกรรมยาวเป็นหางว่าวเลยค่ะ วันนี้ก็มาดูลูกเล่นคอนเสิร์ตนะคะ เพราะว่าพี่ดื้อเนี่ยไปนอนที่โรงเรียนตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะคะ วันนี้ที่แม่ดื้อมาดูคอนเสิร์ตนี่ก็คือวันอาทิตย์นะคะ ลูกไปนอนที่โรงเรียนตั้งแต่วันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ก็คือวันนี้เสร็จจากคอนเสิร์ตเราก็จะเดินทางกลับบ้านกันนะคะ และการเล่นคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นการรวมทีมกันระหว่างทีมหมู่บ้านแม่ดื้อทุมเรฟิวนะคะ แล้วก็ทีมอำเภออำเภอเวสเนส แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเด็กๆน้องๆที่แบบว่าสมัครเข้ามาในกลุ่มดุริยางค์ใหม่นะคะ ก็มีการโชว์คอนเสิร์ตนะคะ ทั้งแบบวงเดี่ยวของแต่ละเมืองของอำเภอ แล้วก็อันนี้ก็คือเล่นรวมกันเลย แล้วก็จะมีอีกอันนึงก็คือเป็นรุ่นใหญ่นะคะ ที่ผู้ใหญ่เขาวัยทำงานแล้ว เขาก็ยังคงรวมตัวกันยังเล่นอยู่ อันนี้ก็จะใช้ชื่อว่า Bros นะคะ และการเข้าค่ายอันนี้ก็คือ Summer Bros ไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าจะพูดภาษาไทยว่ายังไง ก็คือเป็นแบบคณะวงดุริยางค์ของแถบในหมู่บ้านแม่ดื้อเลยค่ะ ก็มีการแสดงให้ดูกันนะคะ
ดื้อครับ สวัสดีครับกับแม่หน่อยสิ หล่อๆด้วยยิ้มด้วยหน้างอ
Har du lommeboka hans, da? Nei, det er han også.
พี่ดื้อลืมกางเกงไว้ที่ห้องนะคะ เพราะว่าเก็บของกลับไปบ้านแล้วทีนี้พี่ยิ้มรื้อกระเป๋าดูกางเกงหายไปตัวหนึ่งก็เลยกลับมาเอาอีกนะคะ อันนี้เป็นโรงเรียนของพี่ดื้อนะ ก็เขาล็อกเขาล็อกประตูแล้ว อืม
Men kanskje det kommer noen. Ser noen.
อืม
Etterpå.
อ่าหากางเกงเจอแล้วนะคะ พี่ดื้อนอนที่ห้องนี้นะเขาเก็บเตียงไปแล้ว อืมเขาตอนแรกพี่ดื้อนอนเตียงอยู่ตรงนั้น เพราะว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันจันทร์นักเรียนจะมาโรงเรียนเขาต้องจัดโต๊ะกลับคืนนะ
Ja.
Ja. Der bak, der framme.
นี่อ่ะกางเกง ที่ลืมไว้
Tavla her, og så har vi baki her.
แต่ที่นี่ดีอย่างเขาไม่ขโมยของกันแล้วกันนะคะเนี่ยอย่างเงี้ย ไม่หายนะ แล้วเขาก็จะเก็บไว้ด้วยจนกว่าแบบว่าจะมีคนมาเอาอ่ะ
Å ja, sånn ja.
เนี่ย
Der, sånn ja. Ja, sånn, ja, her bak.
Det hvis du
อันนี้ของ ใครไม่รู้ยังไม่ได้เอาไป
Ja, hvis du bare snur så er det speilvendt, da, så hvis vi bare snur da, så står det jo andre sida, da. Så det kan hende det er litt lettere nå, da, for hvis du er her, så det
อันนี้ก็จะ เป็นชั้นเรียน ของโรงเรียนที่นอร์เวย์นะคะ
systemet nå.
Ja.
อันนี้ไม่รู้ ไม่รู้ว่าปออะไรนะ
Sånn er det der.
เขาก็จะมีแบบอุปกรณ์
Ja, men nå skjønner jeg, der er det.
พวก
Ja.
ไม้ทีครึ่งวงกลมอะไรทั้งหลายแหล่พวกนี้
Det er helt fremst, ja. Det er helt frem.
แล้วก็นี่ก็จะเป็นภาพวาด ของเด็กๆนะ
Etter før i tiden når vi skulle, i friminutta, da har
น่าจะเป็นเด็กเล็กไม่ไม่โตมาก น่าจะแบบปสองปสามไม่ได้คิดว่านะ เพราะว่ารูปภาพมันเป็นเด็กเล็กอะไม่ใช่เด็กโต
Elias og Robin og Jakob det sitter jo en rad.
เนี่ยค่ะ โรงเรียนรัฐบาลนะคะ ไม่ได้เสียเงิน พี่ดื้อเรียนฟรีนะคะ แล้วก็หนังสือก็ไม่ได้ซื้อยืมเรียน เพราะว่าพวกเราทำงานจ่ายภาษีให้รัฐบาลนะคะ
For hvis jeg bare åpner det
เด็กทุกคนที่นอร์เวย์ก็มีสิทธิ์เรียนฟรีนะคะ
Det er
แล้วก็ถ้าเกิดว่าขึ้นชั้นมหาลัยแล้วอ่ะก็ยืมเงินเรียนได้จะเรียนถึงปริญญาเอกก็ได้นะคะ ถ้าเกิดเรียนจบก็ใช้คืน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่ยืม หมายความว่าถ้าสมมุติว่ายืมแสนหนึ่งก็ใช้คืนแค่ หกหมื่น ถ้าเรียนจบ แต่ถ้าเกิดเรียนไม่จบก็ใช้คืน หนึ่งแสน เต็มจำนวนนะคะ แล้วก็พักเรียนได้ แล้วก็แบบว่าไปทำงานสักปีสองปีกลับมาเรียนใหม่ได้ ที่นี่คือเขาเปิดโอกาสมากจริงๆนะคะ แต่สมองแม่ดื้อมัน อะไรนะสมอง <laughs> อึ่งหางความรู้เท่าหางอึ่ง มันขุ่นไม่ไปแล้วค่ะคนแก่เนาะได้แค่นี้แม่ดื้อก็โอเคละได้ผู้ช่วยพยาบาลมาใบหนึ่งก็จะเกาะใบนี้นะคะ ไม่เอาอะไรอีกแล้ว <laughs> เรียนไม่ไหว หัวไม่ไปแล้วค่ะ
Nei, nei, det burde
ไปกลับบ้านแล้วนะคะ
her er pulta mi.
ไปหา ไปหาอะไรกินแม่ดื้อหิว
Heldig nå hun hun Signy som begynte i brassbandet som var bare hun nå.
ค่ะ
Ja.
เดี๋ยวจะมาดูรูปถ่ายของโรงเรียนสมัยโบราณนะ อันนี้เป็นรูปถ่ายของพี่ยิ้มตอน อยู่ปหก
Sju A, sju B, B.
นะคะเนี่ย ผมหน้าม้า เด็กนักเรียนที่นี่ไม่เยอะนะ
Så det er ro tuller.
อันนี้ก็คือโอ๊ตวีด้าเพื่อนสนิทของ
Der er
พี่ยิ้มนะ
sju A.
Ja, det gikk i. Skal vi se sju A der, ja. Mm. Hva er det igjen her, da? Nå er det ikke her.
หาเพื่อนอยู่ค่ะ
Tove, Tove, ja. Tove Solbakken. Skal vi se.
แม่ดื้อชอบรูปอันนี้จัง A negative mind
Dusje her i dag.
will never give you a positive life ก็คือความคิดที่เป็นลบๆมันจะไม่เคยให้สิ่งที่เป็นบวกในชีวิตคุณนะคะ พี่ดื้อกลับมาถึงบ้านก็สอน ให้ทำที่นอนนะ เพราะว่าเดี๋ยววันพฤหัสวันศุกร์ ที่จะถึงเนี่ยพี่ยิ้ม
Så henger du fram på den røde.
พี่ยิ้มจะไม่อยู่บ้าน แล้วก็พี่
Åpner, åpner der i toppen.
ดื้อ พี่ดื้อจะต้องไปเข้าเข้านอนนอนเต็นท์กับเพื่อนนะ
Der står det oppe.
ก็เลยต้องมาสอน
Og da skal du pumpe.
อันนี้ จะเป็นปั๊มที่นอนปั๊มลง
Hvor er pumpa? Hæ? I, i, skal du pumpe så
อ่ะพ่อกับลูก
sånn.
Å ja.
อันนี้เป็นปั๊มลมแบบไม่ไม่ไม่ต้องใช้ปากเป่า
Da er det viktig for at du, du
ไม่ต้องใช้ ที่ปั๊มนะ
da er det hullet.
ใช้แค่เท้าปั๊มอ่ะ เดี๋ยวมันจะขึ้นมา
Å ja, det som fungerer.
Ja, prøv.
ที่เมืองไทยแม่ดื้อก็ ยังไม่เห็นนะ
Bare ha dekke.
อันนี้คือซื้อที่นอร์เวย์นี่นะ
Oppå der. Der må løfte opp.
Du må åpne den hull runde runde
Bare opp, rett oppå der med foten. Sånn, ja.
นะคะ
Opp hele greia.
พอปั๊มไปลมมันจะเข้า
Ikke så fullt, det er ikke så
มันก็จะมันก็จะขึ้นมา เดี๋ยวมาดูตอนที่เสร็จอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนที่ลมเต็ม
Du her og si.
Nå er det noen borti nå snart.
เดี๋ยวพี่ดื้อจะลองนอนนะคะตอนนี้
Og ikke ha smart madrass, da.
ปั๊มเสร็จแล้ว ยาสมาร์ทดีวินฮอเดนอส
Mm.
ไม่ได้อยากได้กลับเมืองไทยเลยเนี่ย
Oi, oi, oi.
Og
Ja.
da pakking.
เดี๋ยวจะซื้อกลับเมืองไทยปีหน้าก่อน
Da.
Åpner vi der.
Ja, bare bare det.
แล้วก็เอาลมออก
Ja, da tar vi her.
เอาลมออกก็คือเปิดตรงจุกตรงนั้นนะ
Ja, og så
เนี่ย
ruller du den. Begynner herfra og ruller ut, får du lufta.
เปิดเอาลมออกก็คือตรงนี้
Da kan du rulle tilbake igjen, og så bare rett i to og rulle den tilbake.
ลมเข้าตรงปั๊ม ตรงนู้น แล้วก็ให้พี่ดื้อม้วนนะคะ
Og der ja.
สอนสอน สอนกลาง สอน สอนทำ แล้วก็สอนเก็บ พอกับลูก
Det er, hvis ikke så får du ikke næring.
สอนกันสู
Sånn. Og så ruller vi igjen
แล้วก็ม้วนจะได้เอาใส่ถุง
på gulvet.
Ja.
Du må rulle så tett som du greier. Du må huske, sant, vi sa at du må lage den flat først, sant?
Alexander prøver luft ut mest mulig.
Ja, prøv så tett.
Fordi du må huske den pose, den må kan inn i pose, skjønner du? บอกว่าต้องเอาให้มันเรียบที่สุด เอาลมออกให้ได้มากที่สุดนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องเอาใส่ถุง ทีนี้ไปกางเต็นท์กับแม่ก็จะได้ทำเองแล้วนะนี่ โตแล้วเนี่ย
Var ikke det ting kan ta
ทีนี้กางเต็นท์นะ
Nei, og det å få mest mulig.
คะ ไม่เคย พี่ดื้อไม่เคยเจอเต็นท์เล็กอย่างนี้
Hvis du åpner sånn,
นะ
legger den på bordet, så åpner jeg luften.
<laughs> เพราะไปเมืองไทยมีแต่แม่กางอะ พี่ดื้อไม่เคยได้กางเลยนะ แม่จัดเต็นท์เซตเต็นท์คนเดียวค่ะ เดี๋ยวปีหน้า
Å, en million kroner!
ปีหน้าเนี่ยแหละ พี่ดื้อ จะได้ทำเองแล้วนะ
Ser du her? Nei, ikke ta vekk,
โตละ
ta vekk. Her. Stemmer.
พ่อสอนให้ ดู
Hvordan du skal ha det. Det her er for stort.
คู่มือ นะว่าจะทำยังไง
Ok, jeg kan prøve bruksanvisning.
พรุ่งนี้พี่ดื้อจะไปกางเต็นท์กับเพื่อนๆที่โรงเรียนนะคะ เดี๋ยวเราออกไปดูกัน พี่ยิ้มพาพี่ดื้อออกไปกางเต็นท์นะ ซื้อเต็นท์ใหม่ให้ลูกค่ะ เต็นท์น้อย เพราะว่าเต็นท์ที่แม่ดื้อมีมันเป็นเต็นท์ใหญ่นะ
ฝึกกันกางเต็นท์อยู่มาเพราะว่าพรุ่งนี้จะไปละเพราะพี่ดื้อไม่เคยทำเลยนะ มีแต่แม่กับพ่อทำไปเมืองไทยก็มีแต่แม่ดื้อทำ คราวนี้จะได้ทำเองแล้วฮะจะรอดไหม จะรอดไหมคะ พ่อปู่ของแม่ดื้อมาดูด้วยนะ
แม่ดื้อจะเชิญเพื่อนมาทานข้าวที่บ้านนะคะวันเสาร์นี้ ก็เลยต้องรีบเตรียมการทำอาหารไว้ล่วงหน้าอะไรที่ทำไว้ก่อนได้ก็จะทำไว้ก่อนนะคะอันนี้ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือแม่ดื้อทำปลาเส้นฮือกวยนะคะกะว่าจะไว้หั่นแล้วก็ทานกับก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูสับอะค่ะ ก็ไม่มีขายนะคะอยู่นี่อยากกินต้องทำเองอร่อยไม่อร่อยก็ทำไปแล้วนะคะเพื่อนๆก็ต้องกินนะคะ แม่ดื้อทอดอันนี้เสร็จนะคะแม่ดื้อก็จะจัดการทำทุกอย่างที่เตรียมไว้ก่อนได้นะวันนี้แม่ดื้อทำอะไรมั่งอะวันนี้แม่ดื้อก็มีคั่วถั่วลิสงมีทอดปลาฮือกวยแล้วก็มีทำกระเทียมเจียวนะคะก็ออกไปทำนอกบ้านนะเพราะว่าถ้าทำในบ้านเนี่ยกลิ่นมันจะหอมติดบ้านนานมากนะคะอากาศดีก็ต้องออกไปทำด้านนอกอันนี้จะเป็นกระเทียมเจียวที่แม่ดื้อตำแล้วก็เอาออกมาทอดด้านนอกนะคะเพราะว่ามันจะติดกลิ่นในบ้านนะคะถ้าทำในบ้านนะแต่ถ้าเกิดว่าอากาศหนาวหิมะตกถ้าแม่ดื้ออยากกินแม่ดื้อก็ทอดในบ้านเหมือนกันค่ะแต่ว่าวันนี้อากาศดีนะคะเราเราก็เลยออกมาทอดด้านนอกกันอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะทีนี้แม่ดื้อก็จะคั่วถั่วลิสงต่อนะถั่วลิสงอันนี้เป็นแบบดิบนะคะมีเปลือกแม่ดื้อก็ซื้อเอามาคั่วเองเพราะว่าที่นอร์เวย์เนี่ยมันจะมีแต่ถั่วที่เขาแบบว่าคลุกกับเกลือมาแล้วค่ะเอาไว้ทานแก้มเหล้าแก้มเบียร์กินเป็นของเล่นนะคะแต่ว่าเวลาที่เราเอ่อคลุกคั่วเองเนี่ยก็จะได้กลิ่นหอมนะคะแล้วก็ทานแล้วมันอร่อยกว่ากันเนาะ แม่ดื้อก็มีเมนูให้ฝรั่งด้วยนะคะก็จะทำเป็นมัสมั่นซึ่งตั้งแต่แม่ดื้ออยู่นอร์เวย์มาไม่เคยแกงมัสมั่นเลี้ยงฝรั่งเลยนะคะนี่เป็นแกงมัสมั่นหม้อแรกที่ทำในนอร์เวย์เลยค่ะแต่ว่าที่เมืองไทยเนี่ยเคยทำนะเคยทำตอนที่แม่ดื้อไปเรียนทำอาหารนะคะหลังจากนั้นไม่เคยทำเลยเพราะว่า ไม่ค่อยชอบแกงกะทิเท่าไหร่นะคะเมื่อก่อนนะแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มกินได้บ้างแล้วค่ะอันนี้ก็เป็นหน้าตาที่แม่ดื้อตัก มาให้พี่ดื้อทานตอนเสร็จนะคะ
ให้พี่ดื้อเป็นคนชิมก่อนนะเพราะว่านี่แม่ดื้อทำอาหารไว้สำหรับวันเสาร์แต่ว่าพี่ดื้อจะไป นอนเต็นท์วันนี้ละแม่ดื้อทำเสร็จก็เลยทำเป็นอาหารเย็นให้ลูกนะคะหนูชิมให้แม่หน่อยสิอร่อยไหมชิมอันนี้ก่อนแม่อยากดู ทำไมหัวมันยุ่งจังฮะ มันไปโรงเรียนนี่หัวมันฟูเลยเหรอ ไหนชิมให้แม่ดูหน่อยอร่อยเปล่าทำไมไม่ใช้ช้อนนะนี่ไงช้อนแม่ก็มาให้หนูนะ ชอบไหม อันนี้เขาเรียกว่าแกงมัสมั่นไหนพูดสิลูกมัสมั่น
มัสมั่นครับ
มัสมั่นนะ
มัสมั่น
เนี่ยมัสมั่น พี่ดื้อครับ ที่การบินไทยอร่อยหรือว่าของแม่อร่อย
ไทยแลนด์ครับ
ไทยแลนด์อร่อยเหรอเอาแม่ไม่อร่อยเหรอ โอ้เศร้าเลย หมูใจร้าย ไหนเมื่อกี้หนูบอก พูดความจริงอย่ามาโกหก ของแม่อร่อยหรือว่าการบินไทยอร่อย
แม่
แม่อร่อยกว่าเหรอ จริง ๆ ชอบไหม
อืม
อืมอยู่เป็น ไปส่งพี่ดื้อไปขึ้น ไปขึ้นเขากางเต็นท์กับเพื่อนนะ ไหนเดินลงมาดูซิจะถ่ายรูป ไปแล้ว backpacker โอ้เป็นหนุ่มแล้วอะดื้อ หนูไม่ใช่ลูกเล็กของแม่อีกแล้ว เป็นหนุ่มแล้วค่ะ อ่ะ ไปขึ้นรถ เพื่อนพี่ดื้อ แบกมาเหมือนกันเลยคุยกันเนี่ย
นั่งมองดูลูกอยู่ในรถก็ โอ้ยเป็นหนุ่มไวจริงๆนะคะ ตอนนี้ผู้ปกครองก็ทยอยมาส่งเด็กๆกันแล้วนะคะ เด็กๆเขาเจอเพื่อนเขาก็ออกไปคุยกันค่ะ
บาริโกได้ค่ะลูกเกเชอ ไปแล้วค่ะ
นั่งมองลูกแบบนี้ก็รู้สึกใจหายนะคะ เพราะว่าเหมือนมีความรู้สึกว่าเหงา เพราะว่าพี่ยิ้มก็ไปทำงานที่อื่นนะ พี่ดื้อก็จะไปเข้าค่ายกับเพื่อน แม่ดื้อก็เลยรู้สึกเหงาๆบอกไม่ถูกค่ะ ก็ไปรถเมล์กันนะคะ เพราะว่าเอ่อมีเด็กหลายคน วัยรุ่นเขาก็จะนั่งกันอยู่ทางด้านหลังนะคะ แล้วก็พวกคุณครูพวกอาจารย์ที่ติดตามไปด้วยก็จะนั่งไปบนรถด้วย แล้วก็จะมีรถอีกคันนึงเนี่ยค่ะนำหน้าแม่ดื้อเนี่ยก็จะขนพวกของไปในการเข้าค่ายนะคะ แม่ดื้อก็ขับรถตามรถบัสของลูกนะคะ ตอนนี้รถบัสก็ไป เอ่อขับอ้อมอ้อมตรงเวิ้งน้ำเนี่ยค่ะแม่ดื้อมองแล้วเศร้าใจยังไงบอกไม่ถูกเหมือนมีความรู้สึกว่าถ้าลูกเราโตไปแล้วมีครอบครัวมีแฟนย้ายออกไป แล้วถ้าวันหนึ่งพี่ยิ้มไม่อยู่แล้วแม่ดื้อจะอยู่ยังไงแบบคิดไปทั่วเลยนะคะ ตอนนี้มีความรู้สึกว่าลูกโตมากค่ะ เฮ้ยแต่ว่ามันก็หยุดไม่ได้เนาะเขาก็ต้องมีชีวิตของเขาเราก็มีชีวิตของเราค่ะ วันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ ซึ่งเป็นวันที่ผักมา ที่ร้านเอเชีย แม่ดื้อก็จะพาข้ามฝั่งขึ้นเรือไปที่เมืองมอลเดนะคะ เมืองมอลเดก็จะเป็นเมืองใหญ่เมืองหนึ่งของนอร์เวย์ ซึ่งอยู่ทางภาคกลางของนอร์เวย์นะคะ ถ้าแม่ดื้อจะข้ามไปจากฝั่งบ้านแม่ดื้อเนี่ย ก็คือต้องขับรถไปจอดไว้ที่ท่าเรือ แล้วก็นั่งเรือข้ามฟากไปนะคะ ก็จะใช้เวลาเดินทางเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมง ที่ร้านเอเชียของมาส่งเยอะมากเลย แม่ดื้อก็เลยไม่ได้ถ่ายข้างในนะ เพราะว่าคนเยอะด้วย คนเขาก็มาเอาของใหม่ มาเอาผักใหม่กันนะคะ ตอนนี้แม่ดื้อซื้อของเสร็จแล้วก็เก็บบรรยากาศในเมืองมาให้ดูนิดนึงนะคะ แม่ดื้อจะทำกับข้าวเอ่อเลี้ยงเพื่อนแล้วก็เลี้ยงฝรั่งสามีเพื่อนนะคะ ก็เลยต้องข้ามมาซื้อกับข้าวค่ะ ซื้อกับข้าวเสร็จแม่ดื้อก็ข้ามเรือกลับ แล้วก็ตอนที่มาเนี่ยก็คือเจอเพื่อนทั้งขามาทั้งขากลับเลยนะ เจอเพื่อนฝรั่งค่ะ ตกเย็นแม่ดื้อก็จะมาจัดการถั่วงอกที่แม่ดื้อเพาะไว้นะคะ เพราะว่าจะทำก๋วยเตี๋ยวเนาะ ตอนนี้ก็ได้ความยาวที่ยาวมากแล้วนะคะ ก็เพาะมาประมาณ ห้า วันนะคะ เนื่องจากอากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แม่ดื้อก็เก็บล้างทำความสะอาดเตรียมไว้ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะยุ่งนะคะ ทำกับข้าวอีกแหละ อันนี้จะเป็นไส้ของข้าวเกรียบปากหม้อหรือว่าสาคูไส้หมูนะคะ แม่ดื้อผัดไว้ เดี๋ยวรอเย็นก็จะปั้นก้อนค่ะ วันนี้เป็นวันที่แม่ดื้อชวนเพื่อนๆมาทานข้าวที่บ้านนะคะ แม่ดื้อไม่ได้ชวนเพื่อนมากินข้าวที่บ้านนานมากแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ตื่นเช้ามาก็เป็นหมอกลงแบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ แม่ดื้อตื่นมาก็จัดการเตรียมทำขนมทำอาหารเลยนะคะ เพราะว่า เอ่อมันหลายอย่างนะคะ แล้วก็ทำคนเดียว เรื่องของเรื่องคือมันไม่มีที่ให้ซื้อ แม่ดื้อจะทำอะไรให้เพื่อนกิน แม่ดื้อก็ต้องทำคนเดียว เพราะฉะนั้นก็ต้องวางแผนเตรียมการนะคะ วันนี้พี่ยิ้มก็ช่วยแม่ดื้อทำความสะอาดบ้านนะ พี่ยิ้มก็ทำความสะอาดบ้านไป ส่วนแม่ดื้อก็เตรียมข้าวของ เกี่ยวกับการทำอาหารไปนะคะ ของฝรั่งนะเสร็จแล้ว อันนี้เหลือแต่ของคนไทย อันนี้จะเป็นแป้ง แป้ง เอ่อ ขนมชั้นนะคะ สองสี แล้วก็ส่วนสามถ้วยนี้จะเป็น เอ่อ เอ่อ ข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ แล้วก็แม่ดื้อก็กำลังจะทยอยนึ่ง กำลังจะเตรียมนึ่ง เอ่อ ขนมชั้นนะคะ เพราะว่าขนมชั้นเป็นขนมที่ใช้เวลาทำนานมาก แม่ดื้อก็ทำก๋วยเตี๋ยวสองหม้อนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสนะคะ แล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำดำๆนั่นนะคะ ก็เตรียมของไว้นะคะ ตอนนี้ก็สายแล้วค่ะ ส่วนอันนี้เป็น เอ่อ หนังไก่นะ แม่ดื้อมาทอดให้กรอบ ทอดไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ อันนี้พี่ยิ้มก็ทำงานบ้านนะคะ พอเสร็จแล้วพี่ยิ้มก็มาจัดการทำอาหารของพี่ยิ้มนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นของว่างนะคะ อาหาร อาหารกับข้าวเนี่ยแม่ดื้อทำละ แต่พอเขาดื่มกันดึกเงี้ย เขาก็จะมีของว่างเงี้ยมาทานกันที่หลัง อันนี้จะเรียกว่าสเปกเชิตนะคะ ก็จะเป็นของดีของนอร์เวย์ ส่วนเนื้ออันนี้แม่ดื้อจะเอาไว้ทำผัดเนื้อน้ำมันหอยให้ฝรั่งทานนะคะ แล้วก็แบ่งไว้ส่วนหนึ่งเอาไว้ลวกกินแบบว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อสดนะคะ อันนี้จะเป็นของดีของนอร์เวย์นะ พิมก็จัดจานจัดอะไรเรียบร้อย ก็บอกว่าอันนี้อร่อยนะที่รัก แล้วก็บอกว่ายี่ห้อนี้อร่อย ก็เลยอยากจะให้แม่ดื้อลองชิมนะคะ แม่ดื้อก็มือไม้วุ่นวายสารวนไปหมด พิมก็เลยป้อนให้แม่ดื้อชิมด้วยค่ะ ของดีก็ต้องแบ่งกันอ้วนนะคะ มันก็จะเป็นเนื้อเค็มๆอะค่ะ แม่ดื้อก็พูดไม่ถูก
ตอนนี้ก็รอแต่แขกจะมานะคะ แม่ดื้อทำงานเสร็จหมดทุกอย่างแล้วค่ะ อันนี้เดี๋ยวให้ฝรั่งนั่งกินตรงนี้ก่อนนะคะ พี่ยิ้มก็จัดบ้านเรียบร้อย แม่ดื้อก็ทำครัวนะคะ แบ่งหน้าที่กัน
เดี๋ยวแม่ดื้อจะทำผัดเนื้อน้ำมันหอยนะ อันนี้เป็นน้ำผัดละลายไว้ละผสมไว้แล้วนะคะ ก็ใส่พริกแดงพริกเหลืองพริกเขียวนะคะ แล้วก็มีเนื้อเนื้ออะไรนะ เนื้อที่แม่ดื้อหั่นไว้แล้วนะคะ แล้วก็ <laughs> กระทะกับน้ำมันแม่ดื้อวางไว้ตรงนี้นะคะ ใส่กระเทียมใส่น้ำมันไว้ละ เพราะว่า เพราะว่าอะไรอะเพราะว่าเตามันเต็มอยู่นะคะ หม้อมันใหญ่ เดี๋ยวแม่ดื้อต้องย้ายหม้อไป เพราะว่าหม้อก๋วยเตี๋ยวแม่ดื้อนะสองหม้อเลยนะคะ อันนี้เป็นกระดูกอ่อนนะ หม้อก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำแล้วก็นี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ ข้างล่างเป็นกระดูกนะ ส่วนเนื้อเปื่อยอยู่ข้างนอกแล้วค่ะ เดี๋ยวรอแขกมาค่ะ
Det er veldig vanskelig å måtte få beskjed om å komme ned på statsministerens kontor.
Ja, det er kjempevanskelig.
Hva er det andre da?
Og så kan du ikke eie aksjer.
<laughs> Ja, stemmer. Det er de to vanskeligste tingene.
เต้าส่วนแม่ดื้อแบ่งใส่ถุงไปหมดแล้วนะคะ เพราะว่ามันมันถ้ามันมีแต่หม้อมันเต็มไปหมดเลยค่ะ อันนี้แม่ดื้อจะเอาไว้เป็นหม้อลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวของแม่ดื้อนะ แล้วก็ขนมชั้นก็ทำเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยวางอยู่นู่นแล้วก็กระทะที่จะรอผัดค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆของแม่ดื้อก็มากันแล้วนะคะ แม่ดื้อก็เตรียมเอาอาหารฝรั่งไปตั้งที่โต๊ะให้แขกฝรั่งทานกันค่ะ อาหารคนไทยเสร็จละ
ถ้าจะถ่ายต้องถ่ายก่อนตักนะ ถ้าตักเราไม่สวย อันนี้อาหารของฝรั่งนะ
กูโรยเลย
มึงก็ยกถังมันมานี่สีผ่องเดี๋ยวมันหก ยกเออ ยกมาทั้งถังนะเออ นั่นแหละ กูคั่วเองนะมึง
หอมใส่ได้
นี่ไม่เอานี้เหรอ คือกลวยเนี่ย
อันอันนี้อะไร
ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาคือกลวยก็กินกับเขากินกับต้มยำ
เหมือนคล้ายๆปลาเส้น
มึงตักน้อยๆเอาเรื่องอะไรของกูไอ้ห่านี่
หมูสับต้องใส่ด้วย ใส่ไปยังหมูสับ
ไปแล้วใส่ไปแล้ว หาเรื่องกูแล้วเดี๋ยว
มึงอย่าตีกัน
เรียกมันออกแล้วก็ไปใส่น้ำ
ไอ้เรื่องกิน
เวลากินมันต้องตีกันตลอดเลย
ให้กูเห็นด้วยเอาเรื่องของกู
โอ้
นั้นบอกแค่นิดเดียว เอากูจะดูมึง
เอามึงไม่ไปใส่น้ำก่อนเหรอปรุงเลยเหรอ
เพราะว่าเครื่องเครื่อง
ก็นั่นไง
มีมะนาวผ่องต้มยำต้องใส่มะนาว กูมีมะนาวอีกมีมะนาวอีก
ขนาดนั้นเลยเนาะ เอาดีนะไม่พูดนะมึง กูยังเกรงใจนะเนี่ย นี่ขนาดเกรงใจแล้วเหรอมึง
กูว่าชามมันเล็กไปเลยนะว่าไหม
วันนั้นบอกว่ากูเอาชามใหญ่มาโอ้ยใหญ่ชามมึงใหญ่ มึงบอกว่าชามกูใหญ่ไงเป็นไง
แค่เนี้ย
แม่ใส่น้ำเหรอจะกินแห้งเหรอ เอาไอ้นั่นไหมซีอิ๊วดำอ่ะ กูมีแต่ของฝรั่งนะ กูไม่มีของโน้ตนะ เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวเนื้อพ่อไม่ได้ใส่ถั่วนะอีผ่อง
บ้านมึง
ศรีสะเกษก็
นี่กระเทียมเจียว
ศรีสะเกษบ้านเองไม่ต้องเกรงใจกัน
บอกอุ้ยถ้าเขาดื่มกันฉันก็นั่งรอไม่ไหวหรอกทนไม่ได้
อังกลัวเมาก่อน
ฉันก็ต้องดื่ม อันนี้ของมึงเกาเหลาเส้นวะ
เดี๋ยวกูไปเต้นด้วยนะ
ไม่มีเส้น
ตอนนี้ก็อิ่มกันแล้วนะคะ นั่งคุยท้องยุบอยู่กันดึกเลยนะวันนั้นน่ะ แล้วทีนี้พออยู่ไปนานๆกินข้าวเสร็จก็ต้องมีของหวานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนมชั้นที่แม่ดื้อทำเมื่อตอนเช้าที่ตื่นมานะคะ ก็ได้มาจานเบ้อเร่อเลยค่ะ แล้วก็อันนั้นก็คือเต็มจานนะยังแกะไม่หมดก็เลยขอเอามาถ่ายรูป เอ้ย เอามาโชว์ในวิดีโอเท่านี้ก่อนนะคะ ส่วนฝรั่งก็เริ่มเอ่อกินของว่างแล้วค่ะ อันนี้เป็นขนมปังแบบแบนนะคะ เขาเรียกว่า flott brød ไม่ได้ก็ไม่รู้ว่า เออ flott brød ไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าไง ขนมปังกรอบแบบบางนะคะ อันนี้ก็จะใช้ เอ่อ มันฝรั่ง สลัดมันฝรั่งนะคะ แล้วก็เอา อันนี้มันเป็นอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าเมอร์เพนเส มันเป็น มันเป็นไส้กรอกอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็เอากินแบบนี้ค่ะ กินรวมกันแล้วมันจะอร่อยนะคะ เป็นของดีของเลิศของขึ้นโต๊ะของนอร์เวย์นะคะ ถ้าไปตามโรงแรมก็จะเห็นนะคะแบบนี้ ตอนนี้เราก็มาจัดการทำขนมกันค่ะ เริ่มหิวละ เมนูขนมของแม่ดื้อตอนนี้ที่อยู่บนเตานะคะ ก็จะเป็นข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ แล้วก็มีสาคูไส้หมูนะคะ เพื่อนก็อยากลองทำบ้างนะคะ ก็ให้จัดให้จัดกันเลยค่ะ เต็มที่เดี๋ยวจะได้ไปเป็นแม่ค้านะคะ ส่วนลูกที่แตกอันนี้เราก็จะกินกันเองนะคะ ก็ธรรมดานะคะ แม่ดื้อทำใหม่ๆก็ขี้เหร่ค่ะ ทำบ่อยๆเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองนะคะ ตอนนี้ฝรั่งก็เริ่มเมาแล้วนะคะ เพื่อนๆแม่ดื้อเขาก็แบบว่าอยากจะกลับบ้านกันแล้ว แม่ดื้อไม่แน่ใจน่าจะประมาณเที่ยงคืนนะ ไม่ค่อยดึกแล้วค่ะ แก่แล้วดึกไม่ไหวนะ เมื่อก่อนนี้ตีสองตีสามก็อยู่กันนะ ตอนนี้แก่แล้วเที่ยงคืนก็จะร่อแร่กันแล้วค่ะ หรือว่าแม่ดื้อนัดมาเร็วก็ไม่รู้นะ แม่ดื้อนัดมาน่าจะบ่ายสี่หรือบ่ายห้าโมงจำไม่ได้ ก็เลยแบบว่า ดื่มกันนานแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของที่แบบว่าไม่ได้ทานกันแล้วนะคะ ก็กว่าจะทำเสร็จก็ใช้เวลาเนาะ ก็เลยแบ่งกันกลับบ้านค่ะ
ให้มันเท่ากันนะเดี๋ยวไปทะเลาะกัน
หก เจ็ด แปด เก้า
พอแล้วมั้ง
สิบ สองสี่หกแปด
<laughs> ยังไม่ถึงสิบ
เก้ายังไม่ถึงสิบเอาได้อีกฟอง
พอ
ไอ้ตายยังไม่ได้
ตายไม่ได้
เอาสิเนี่ย